เก้าอี้ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากฮูลาฮูปที่ควรจะช่วยให้ผู้ใช้ได้ออกกำลังกายในขณะที่ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศแต่กลับทำให้เกิดอาการวิงเวียนแทนนะคะ นอกจากนี้ยังมีจักรยานที่ทำจากพลาสติก ซึ่งจะโยกเยกไปมาและล้มพับเมื่อถูกใช้งานค่ะ และยังมีเจ้าตุ๊กตาที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้เคี้ยวพลาสติกได้ แต่อาจพลาดไปแทะนิ้วเด็กๆแทนนะคะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ ของผลิตภัณฑ์ที่ล้มเหลวมากกว่า 150 ชิ้น ซึ่งปัจจุบันถูกจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งความล้มเหลวในกรุงวอชิงตันของซามูเอล เวสต์ค่ะ
It's products and services that people
เวสต์ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้กล่าวว่า ของที่ถูกจัดแสดงอยู่นี้คือผลิตภัณฑ์และบริการที่ผู้ลงทุนลงแรงไป คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถทำกำไร แต่ผลลัพธ์กลับไม่ได้เป็นดังหวังนะคะ โดยสิ่งของเหล่านี้เป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมต่างๆ ตั้งแต่การเกิดภัยพิบัติทางทะเลไปจนถึงการขนส่งทางบกที่เป็นอันตราย มีราคาแพงและไม่สามารถใช้งานได้จริงค่ะ เวสต์กล่าวต่อไปว่าของบางชิ้นเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่โง่เขลา ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากที่ใช้ไฟฟ้าช็อตเพื่อให้ใบหน้าของผู้ใช้สวยงามขึ้น หรือไม้กอล์ฟที่ให้ผู้ใช้สามารถปัสสาวะลงไปได้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเข้าห้องน้ำในขณะที่ตีกอล์ฟอยู่นะคะ เวสต์ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาด้านการค้ากล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ความล้มเหลวคือสิ่งที่มีความสำคัญต่อความก้าวหน้า ดังนั้นเป้าหมายหนึ่งของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ก็คือการช่วยให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้หลุดพ้นจากการถูกตีตราว่าเป็นความล้มเหลวค่ะ
In the United States, it's a society obsessed with success.
เวสต์กล่าวด้วยว่า สหรัฐเป็นประเทศที่ผู้คนหมกมุ่นอยู่กับความสำเร็จ ดังนั้นความล้มเหลวจึงเป็นเรื่องที่อ่อนไหวมากๆ โดยเฉพาะในโลกของธุรกิจ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับองค์กร เพราะถ้าคนเราไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ก็จะไม่สามารถพัฒนาและไม่สามารถเรียนรู้จากความล้มเหลวของตนเองได้นะคะ ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งความล้มเหลวเอ่ยถึงหลาย ๆ บริษัทที่ผลิตสินค้าที่ล้มเหลวในตอนแรก และสามารถพัฒนาจนกลายเป็นที่ฮือฮาในเวลาต่อมา เช่นบริษัทวิดีโอเกมยักษ์ใหญ่อย่าง Nintendo ที่ล้มเหลวในหลายผลิตภัณฑ์มาก่อนอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือถุงมือที่สวมใส่เพื่อควบคุมเกมคอมพิวเตอร์ ซึ่งประสบความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง และอีกชิ้นหนึ่งก็คือคอนโซลเกม 3 มิติที่ใช้ในการเล่นเกม ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสายตาของเด็กได้หากใช้เกิน 10 หรือ 15 นาทีค่ะ แต่ Nintendo ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านี้ และสร้างหนึ่งในวิดีโอเกมคอนโซลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดที่เคยมีมา ซึ่งก็คือ Nintendo Wii นั่นเองค่ะ และที่ตรงทางออกของพิพิธภัณฑ์ ผู้ที่มาเยี่ยมชมมีโอกาสที่จะแบ่งปันความผิดพลาดล้มเหลวของตน โดยการเขียนลงในแผ่นกระดาษแล้วแปะไว้ตรงฝาผนังที่ติดป้ายว่า Share your failure หรือแบ่งปันความผิดพลาดของคุณค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ